ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความเชื่อของเรา ตั้งแต่ตอนที่เราแบบเริ่มต้นสร้างชื่อเสียงมาจนเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
จนมีฉายาจนเป็นแบบ
ค่ะ
จนเป็นนุชที่ทุกคนรู้จักเนี่ยฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวต้องย้อนความก่อนนะคะว่า เรื่องความเชื่อตรงนี้ตอนแรกยังไม่ได้เชื่อค่ะเพราะว่าตอนแรกศิลปินท่านนี้ก็คือคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยท่านเป็นศิลปินหมอลำค่ะ
ครับ
ซึ่งมันตรงกับทางเราแล้วก็เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนเนี่ยตั้งแต่ร้องเพลงได้คือร้องได้เพลงนี้เลยเราก็ชอบมาตั้งแต่เด็กค่ะก็เป็นความใฝ่ฝันแต่ว่าพอเราโตขึ้นเราก็ลืมไปเนาะเด็กความเด็กอะค่ะแต่ก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ได้นำเพลงของแม่เขากลับมาร้องค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าแบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้คือความเชื่อของนุชเนาะก็คือได้ไปออกรายการรายการหนึ่งค่ะได้มีโอกาสร้องเพลงนี้แล้วก่อนจะร้องเพลง
ค่ะ
มีพี่ ทีมงานให้ไปถ่าย vox pop ก่อนนะคะแล้วเขาก็เรียกชื่อเราผิด
ค่ะ
3-4 รอบคุณฮันนี่คุณฮันนี่อย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยบอกพี่หนูชื่อนุชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอจะร้องเพลงหนูก็ขอพรว่าแบบแม่เนี่ยหนูอ่ะก็จะหมดสัญญาจากที่เดิมแล้วนะ
อืม
ขอพรแม่หน่อยได้ไหมแบบเปิดทางให้ลูกหน่อยให้แม่มาอยู่กับหนูขอให้ หนูทำให้เพลงแม่กลับมาดังอีกขอให้เพลงแม่ทำให้หนูมีชื่อเสียงมีงานมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอร้องเสร็จคุณพี่มันเป็นไวรัลใน
อืม ค่ะ
TikTok ในอะไรหมดเลยทำให้แบบหนูมีงานมีเงินเพราะเพลงแม่เลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็3 เดือน
เพราะที่จริงต้องบอกว่าเพลงของแม่เนี่ยดังทุกเพลง
ใช่ค่ะนานนานมากแล้วด้วยเพราะตอนที่แม่เสียชีวิตหนูเพิ่งจะ
อืม
2-3 ขวบ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสไปกราบท่านแต่ว่าพอก่อนไปถึงอ่ะหนูก็พูดเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขาสร้างศาลให้แม่ที่บ้านแล้วที่เดิมเนี่ยที่ศรีสะเกษแม่ยังอยู่ไหมพอไปก็เลยเหมือนอย่างในคลิปค่ะที่
อืม เราไปที่ไหนเราไปที่ศาลที่ศรีสะเกษ
หน้าศาลใช่ค่ะตรงที่แม่อุบัติเหตุ
อืม
อ๋อตรงนั้นเลยตรงจุดนั้น
ใช่ค่ะตรงที่ตรงนั้นเลยค่ะก็เลยร้องเพลงร้องไปร้องมาตอนแรกก็เป็นเรา
อืม
พอไปไปมาเหมือนแบบ
คือเราไปร้องเพลงตรงนั้นเหรอ
หน้าศาลเลยค่ะไปขอบคุณเป็น feel นี้ที่จริงหนูก็ไปร้องอย่างนั้นอยู่ตลอดจะออกเพลงใหม่ก็ไปร้องให้ฟังบอกเพลงนี้ขอให้ดังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ก็ไปร้องที่หน้าศาลก็ อยู่ดีๆก็ร้องไปได้สักครึ่งเพลงก็เลยวึบแล้วเหมือนไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอมันเป็นข่าวเป็นอะไรมาหนูก็ตกใจ
เรารู้สึกยังไงเหรอตอนนั้นน่ะ
ว่าแบบ มันรู้สึกมันควบคุมตัวเองไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นอะไรไหมโอเคฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเหมือนบางทีหนูอยากทำอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องไปอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่ค่ะก็เลย
อืม
เขาก็จะออกมาเองแต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่เชื่อที่สุดนะคะยังไม่เชื่อที่สุดจนวันต่อมามีงานอีกมีงานคอนเสิร์ตแล้ว ไหว้พระอยู่ที่ร้านเขา ร้านอีสานลำเพลินแล้วพอขึ้นไปร้องหนูทำอะไรไม่ได้เลยพี่มันไม่สนุก
อ่าฮะ
อืม
ติดขัดไปหมด แล้วก็เป็นลมอยู่บนเวทีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็โดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพอไปนั่งอยู่ห้องแต่งตัวอีกรอบนึงมองไปที่หิ้งพระที่เราไหว้ตอนแรก
อ๋อเหรอ
คือมีรูปคุณแม่อยู่โดยที่เราไม่เห็น
อ๋อเหรอ อืม
ตอนแรก
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกแบบอุ๊ยเรา
มีรูปคุณแม่อยู่ที่หิ้งพระที่ร้านนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพี่เจ้าของร้านเลยบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่จะโชว์เพลงแม่แต่ว่าไม่ได้บอก
ลืมไหว้ลืมบอก
ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันแล้วพอหนูจะขึ้นไปไหว้ก็เกิดเหตุการณ์อีกแบบว่าพอเห็นแล้วก็แบบไม่ไหว้เอาขอกระดาษทิชชู่ไปเช็ดรูปแล้วก็ยกถาดออกมาแล้วว่าไม่เก็บเลยอะสกปรกอย่างเงี้ยหนูก็เลยซึ่งมันไม่ใช่นิสัยเราอะค่ะ
อืม ที่จะไปบอกเขาอย่างนั้นซึ่งมันไม่ใช่ที่ของเราด้วยอืม
เดี๋ยวแบบ ใช่ค่ะเขาเป็นเจ้าภาพเราใช่พี่แล้วพอทำความสะอาดเสร็จขึ้นไปขอร้องเพลงบอกว่าเฮ้ยแม่หนูขอโทษที่หนูมองไม่เห็น
อืม
ก็เดี๋ยวต่อไปถ้าขึ้นเวทีหนูจะนึกถึงแม่ตลอด แล้วก็ขึ้นโชว์ได้แต่ว่าขอร้อง3เพลงวันนั้นร้องไป4เพลงเพราะว่าอยู่ดีเพลงแรกอะ เหมือนไม่ใช่เราเลยการฟ้อนการร้องคือไม่ใช่เราเลยพี่พอไปดูแล้วยังกลัวตัวเองหลังจากนั้น2วัน
อืม
มันมีความรู้สึกเองว่า แม่เขาคงอยากให้รู้ว่า ถ้าคนไปที่ร้านนั้นก็ให้เห็นแกหน่อยอันนี้คือความเชื่อของนุชเองนะคะความรู้สึก
ค่ะ
นุชก็เลยไปปริ้นรูปไปให้ที่ร้านนั้นนะพี่ <laughs> เอาไปให้ที่ร้านเขาแล้วก็บอกว่าแม่
อืม
โอเคหนู ปริ้นรูปมาถวายตรงนี้แล้วก็ถ้าแม่อยากให้หนูจัดงานให้แม่เหมือนเมื่อก่อนที่หนูเคยไปร้องก่อนเวลางานแม่
อืมอืม
หนูต้องมีเงินนะเพราะว่าถ้าหนูไม่มีเงินหนู จัดงานให้แม่ไม่ได้ ก็พอวันต่อมาก็หนูได้พรีเซนเตอร์มา 300,000 1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ อีก100,000
อ
อยู่ดีก็มีเงินมา
อืม
ืม
เลยแบบภายในแบบวันเดียวเลยอะค่ะก็เลยได้มีโอกาสไปจัดงานให้แม่
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าเรา
ที่ศรีสะเกษใช่ค่ะ
ก็เลยนับถือบูชาแม่ในการทำงานของเราในการ
นับถือ ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นครูอะเนาะ
แบบเป็นที่พึ่งเป็นครู
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
จริงๆเหมือนแม่เป็นครู
ใช่ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์